สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายจิ๋วสิพามาเฮ็ดแหนมเห็ด เห็ดมันปูดำจ้ะ ล้างทำความสะอาดดีๆ แล้วก็เอามานึ่งจ้ะ เอามานึ่งน้ำเพิ่นจั่งบ่แช่หลายเนาะพี่น้อง นึ่งเอา นึ่งรอบที่สองก็สิเป็นเห็ดมันปูเหลืองกับเห็ดเผิ้งหวานจ้ะพี่น้อง เอามาซอยเป็นเส้นๆ จั่งซี้ล่ะจ้ะ มันค่อยสุกง่าย นึ่งแล้วก็ปล่อยให้เพิ่นสะเด็ดน้ำก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วจั่งค่อยเอามาปรุงเครื่องกันจ้ะ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลาย บ่มีสูตรตายตัว แล้วแต่มักจ้ะ ประสาคนเฮ็ดกับข้าวบ่เป็นเนาะ ยายจิ๋วก็สิใส่เกลือ ใส่ผงนัว ผงแซ่บพู้นล่ะจ้ะ แล้วก็ใส่กระเทียมสับลงไปเนาะ มักรสชาติใดหลายก็ใส่อันนั้นละหลายพี่น้องเอ๋ย แล้วแต่มักจ้ะ เสร็จแล้วยายจิ๋วก็สิคั้นทุกอย่างให้มันเข้ากันพู้นล่ะจ้ะ ส่วนผสม กะว่าเพิ่นเข้ากันดีนั่น มื้อนี้ยายจิ๋วก็สิลองใส่เนื้อลงไปจ้ะ เป็นเนื้อสับ ลองสูตรผสมกับเนื้อกับเห็ดเบิ่งมันสิเป็นจั่งใด ยายจิ๋วก็บ่เคยเฮ็ดดอกพี่น้อง ก็ลองไปล่ะเนาะ ตามประสาคนเฮ็ดบ่เป็น คิดว่าหยังมันสิแซ่บก็ใส่ลงไปจ้ะ เห็ดนี่ยายจิ๋วก็บ่ได้นึ่งเบิดเด้อจ้ะ แบ่งนึ่ง สิเอาไว้ถ้าเฮ็ดสูตรใส่เนื้อกับบ่ใส่เนื้อจ้ะ มื้อนี้ก็มาลองสูตรใส่เนื้อก่อนเนาะ ว่ามันสิเป็นจั่งใด ก็คั้นทุกอย่างให้มันเข้ากันพู้นล่ะจ้ะ จนรู้สึกว่ามันเหนียวพู้นล่ะพี่น้อง ก็ห่อไปเรื่อยๆ พู้นล่ะจ้ะพี่น้อง จนว่ามันสิเบิดเนาะ มาเบิ่งกันว่ามื้อนี้เฮาสิได้จักห่อจ้ะ เทิงเนื้อเทิงเห็ดปนกัน
Ja, weil er hat schon gekriegt, er muss ganz woanders hin, er kann nicht mehr. Er kann ja nur fünf, sechs Mal im Jahr her. Das ist weg, macht alles an, er kann rein und hinziehen bei
เสร็จแล้วจ้า แหนมเห็ดสามสหาย เห็ดมันปูดำ เห็ดมันปูเหลือง เห็ดเผิ้งหวาน เบิ่งแหน่พี่น้อง เป็นตาแซ่บอยู่เด้เนาะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมเด้อจ้า ไว้ยายจิ๋วสิมารีวิวให้เบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดจ้า ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง บ๊ายบายจ้า